เรียนรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวไปกับพี่ซายบอย สวัสดีครับอะแฮมอะแฮมน้องๆครับ พื้นดินที่เรายืนอยู่นี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกเราด้วยนะครับ ดินถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการสึกกร่อนของหินและแร่ธาตุแล้วรวมกับซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลาย พี่ซายบอยซายบอยจะบอกน้องอีกว่าภายในดินมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ด้วยนะ น้องๆครับ ดินประกอบด้วยส่วนต่างๆ 4 ส่วน คือ แร่ธาตุก็เกิดจากการสึกกร่อนของหินในธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและอากาศแบบที่น้องๆเห็นนี่ไงครับ ส่วนต่อมาที่ประกอบอยู่ในดินคือซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยทับถมกันจนเป็นดิน และที่เห็นนี้ก็คือซากสัตว์ที่ทับถมจนเป็นดินนะครับ ส่วนต่อมาในดินคือน้ำซึ่งจะแทรกอยู่ตามช่องว่างของเม็ดดินอะแฮมอะแฮมแถมยังช่วยละลายแร่ธาตุในดินอีกด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายที่พี่ซายบอยซายบอยจะบอกก็คือ อากาศ อากาศจะแทรกอยู่ตามช่องว่างในดินทำให้พืชหรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินได้รับก๊าซออกซิเจนนะครับ คราวนี้ล่ะน้องๆ พี่สายบอยสายบอยจะบอกแล้วว่า ดินที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับการเพาะปลูก ต้องมีส่วนประกอบต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ดูนี่นะครับ ดิน 100 ส่วน จะต้องมีแร่ธาตุอยู่มากถึง 45 ส่วน มีน้ำและอากาศอย่างละ 25 ส่วน และที่เหลือก็จะเป็นส่วนของซากพืช ซากสัตว์ 5 ส่วนนะครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ ได้รู้จักส่วนประกอบของดินในทางวิทยาศาสตร์กันแล้ว พบกับวิทยาศาสตร์สนุกๆ และน่ารู้อีกนะครับ สวัสดีครับ